ภาพหลุดก่อนเปิดตัว All-New Mazda CX-5 มาพร้อมสไตล์ที่มีการปรับปรุงใหม่ หลังจากขายโฉมที่แล้วมานานถึง เก้า ปี โดยเจเนเรชันที่ สาม นี้จะเป็นครั้งแรกที่มีตัวเลือกขุมพลังแบบ Hybrid จากภาพหลุดดังกล่าว พบว่าไม่มีการปกปิดตัวรถใดๆ บ่งบอกเป็นนัยว่าการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งภาพหลุดชุดนี้ถูกเผยแพร่โดยสื่อจากต่างประเทศ โดยอ้างแหล่งที่มาจาก Instagram ของ Car Design News ทั้งยังสอดคล้องกับภาพรถทดสอบก่อนหน้านี้อีกด้วย สิ่งที่ต่างไปจากเดิมของ All New ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คือโคมไฟหน้าออกแบบใหม่ ซึ่งไหลไปตามแนวของกระจังหน้า ให้ความรู้สึกต่างไปจากเดิมประมาณหนึ่ง กระจังหน้ายังคง ดี เอ็น เอ เดิมอยู่นะครับ แตกต่างกับชุดกันชนหน้าใหม่ที่ดูเหมือนจะยื่นออกมามากกว่าตัวที่แล้ว พร้อมช่องดักอากาศที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม ในส่วนเส้นสายด้านข้างตัวรถ ชายประตูด้านล่าง และแนวขอบกระจกหน้าต่าง ยังคงได้กลิ่นอายจากรุ่นเดิมไม่น้อย และแม้จะไม่สามารถมองเห็นดีไซน์ด้านหลังได้ แต่คาดว่าไฟท้ายจะมีความเพรียวบางมากขึ้น ซึ่งจากรูปแบบดีไซน์โฉมใหม่นี้ ให้ความรู้สึกต่างจาก เอส ยู วี ภายในค่าย ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ แต่เชื่อว่าการออกแบบภายในห้องโดยสาร อาจยก ดี เอ็น เอ จาก เอส ยู วี ที่มีอยู่ของ Mazda มาปรับใช้ให้มีความหรูมากขึ้น ความปราณีตของงานประกอบต่างๆ คุณภาพชิ้นส่วนวัสดุ รวมถึงระบบอำนวยความสะดวก เพื่อให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมยิ่งขึ้นสำหรับรถครอบครัว Mazda ยืนยันว่า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ใหม่ จะมาพร้อมขุมพลัง Hybrid ที่พัฒนาขึ้นเองทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv Z ใหม่ มีเป้าหมายในการมอบประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านการใช้เชื้อเพลิงที่ดีขึ้น สมรรถนะที่แข็งแกร่งดุดันขึ้น แต่อย่าเพิ่งคาดหวังในทันที เพราะขุมพลังต่างๆ อาจมาในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนั่นเอง ส่วนการเปิดตัวครั้งแรกในโลก คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว หากมีความคืบหน้าจะนำมาอัปเดตทันทีนะครับ และจากภาพหลุดดังกล่าว ทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ครับ